ส่งงานนะครับฝาเวฟ 110i นะครับ ส่งมา เจาะหลอดตรงนะครับ เฉยๆนะครับ งานส่งช่างนะครับ ก็เป็นขนาดลูก 57 นะครับ ลูก 57 นะครับ วาล์ว28 24 นะครับ เป็นวาล์วโซนะครับ ก็เราก็จะทำให้ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านในก็ เป็นหลอดตรงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อมีเนียมนะครับ ที่เราควัก แทนหน้าบ่าไว้นะครับ ไปนี่ก็ ไปควักเนื้อปีเนียมตรงนี้ทิ้งแล้วก็วางบ่าเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ รอยเชื่อมเราก็จะทำการ เคลียร์ทางออกให้นะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ยุ่งมากนะครับ ผมก็จะมาทำให้นะครับ มันก็จะโล่งๆนะครับ ดูแบบ สบายตานะครับ เพราะว่าหลอดตรงนะครับ เราเชื่อมถมหมดนะครับ มันจะปิด รูพอร์ตนะครับ ถ้าไม่แทงตรงนี้ออกก็จะ ทำงานลำบากนะครับ ตำแหน่งวาล์วก็จะหลบวาล์วง่ายๆนะครับหลบวาล์วง่ายๆนะครับ เหลือเยอะๆเลยครับพื้นที่นะครับ แล้วก็กลางวาล์วก็ประมาณ4มิลนะครับ4มิลกว่าๆนะครับ ส่วนหลังวาล์วนะครับ หลังวาล์วก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ให้ดูหลังวาล์วนะครับ ความตรงนะครับ กระเดื่อง โอเคนะครับ ตรงนะครับ ก็ ส่งงานกันไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ